ให้ปรบมือขอให้ร่ำให้รวยครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผม หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอก ขอบคุณครับ หมอกที่งดงามและทำให้เยือกเย็น แสงจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตามาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวก็เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา โอ้โห ขอบคุณมากครับผม หมอกช่างงดงามและทำให้เยือกเย็น แสงจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ช่วยกันร้องสิ ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวก็เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ขอบคุณทุกคนครับ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา อันนี้คืออะไรฮะ เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ ถึงแม้ว่าจะ ถึงแม้ว่าหลายๆคนนะครับจะดู นะครับ เป็น ผู้ใหญ่นิดนึงนะแต่มือยังนุ่มอยู่นะนุ่มอยู่ครับผม ขอบคุณมากครับนะฮะ ขอบคุณมากครับนะฮะ ขอบคุณมากครับหลายๆคนเดินผ่านออกมาจากห้องน้ำนะครับผมไม่รู้ว่าล้างล้างมืออะไรมาหรือยังนะ แต่ไม่เป็นไรครับ นะขอบคุณสำหรับดอกไม้นะครับ พี่กุ้งครับพี่กุ้งจะ <laughs> เป็นตัวแทนที่ดีมากครับผมเอาล่ะนะฮะในวันนี้เราก็มาแล้วนะครับเราได้เจอทุกคนแล้วนะเราพูดอะไรไปเยอะมากแล้วนะครับก็คงต้องฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับกับเรื่องราวของ เอส เค ทู นะครับผมเชื่อว่าแบรนด์นี้เนี่ยนะเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วนะครับเรื่องของคุณภาพนะครับเรื่องของ ความสุดยอดนะครับในการดูแลรักษาแล้วก็ช่วยเหลือเรานะครับให้ดูสดใสนะครับดู ยังเด็กนะครับยังหนุ่มยังสาวอยู่เสมอนะครับผมเอาล่ะ ยังมีอีกหนึ่งเพลง นะครับ เราแถมให้อีกเพลงหนึ่ง นะครับเพลงนี้เป็นเพลงอะไรนะผมก็ลืมไปแล้วนะ ตะกี้จำชื่อเพลงไม่ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าเพลงเปิดออกมาทุกคนก็ร้องได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าวันนี้ทุกเพลงที่เราเลือกมานะครับล้วนเข้ากับคอนเซ็ปต์ของงานในวันนี้นะครับก็คือ วัยนะครับหรือว่าอายุนะครับไม่สามารถทำให้เราหวั่นไหวได้ครับนะเอาล่ะขอเพลงเลย คนสุดท้ายครับและเพลงสุดท้ายครับผม ข้างบนช่วยกันร้องได้นะฮะ ไม่เคยมีใจให้ใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ อ่ะทุกคนฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจะมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ เอาช่วยกันหน่อยได้ไหมครับมาจากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้าย ทั้งชีวิต และหัวใจครับขอบคุณมากครับผม อะไรนะ ขอบคุณมากครับ เอาละนะสุดท้ายแล้วนะครับในวันนี้นะก่อนที่ เราจะไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับต่อจากนี้กันนะครับ ช่วยกันร้องได้ไหมครับ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ อ่ะเสียงผู้หญิงให้ทุกคนช่วยร้องหน่อย ว่าเธอมีความหมาย อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับ One two จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไรฉันรักเธอ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งครับให้กับคุณรุจพรุตครับสวัสดีครับ
พี่เอิร์ธมาก็ไฟแดงเหมือนกันครับ
ใช่ไหมครับ